กลับมาพบกับหนูนากันอีกแล้วนะคะ หนูนาก็จะอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นะคะ หนูนามาพร้อมกับรถคันนี้เลยค่ะ รถ Eco Car นะคะ Nissan March 1.2E นะคะ ปี 2018 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ มีโครเมียม V shape นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วนะคะ คันนี้นะคะได้แม็กหล่อๆเท่ๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ เป็นแม็กนะคะขอบ 15 นะคะ ยางได้ยางปี 19 นะคะ ใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะ มือจับนะคะ มีโครเมียมนะคะ ป้องกันรอยนิ้วขีดข่วนนะคะ รอยเล็บนะคะ สีเดิมบางทั้งคันนะคะ เส้นสันประตูนะคะ คมนะคะ ไม่มีชนจากด้านข้าง หรือชนจากด้านหน้า หรือชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะคะ มีความโค้งมนนะคะ เหมาะกับเป็นสไตล์ รถเล็กกระทัดรัดนะคะคันนี้ ดูภายนอกรอบๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ บ่งบอกให้เห็นเลยนะคะ ว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลค่อนข้างดีนะคะ และเพชรยนต์ของเรานะคะ ใส่แม็กไปให้แล้วด้วยนะคะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆค่ะ คันนี้นะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรืออาชีพค้าขายนะคะ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปชมภายในกันค่ะ ว่าภายในเป็นอย่างไรกันบ้าง ภายในนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายตารางสีขาวดำแบบนี้เลยนะคะ ดูมีความสปอร์ตนะคะ เวลาเข้ามาภายในนะคะ เบาะผ้านะคะ ดูแลทำความสะอาดนะคะ ค่อนข้างง่ายนะคะ และระคายความร้อนได้ดีนะคะ เวลาจอดตากแดดนะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วและช่องเก็บสัมภาระเล็กน้อยให้นะคะ แอร์เป็นปรับมืออนาล็อกนะคะ วิทยุนะคะ ระบบ CD USB นะคะ AUX เสียบได้นะคะ กระจกด้านข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ ด้านข้างขอบประตูนะคะ ก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ดูแลดีมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่ารถของเรานี่คัดเกรด A มาทุกคันเลยค่ะ มาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ กว้างนะคะ กว้างค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ ที่ใช้รถในเมืองนะคะ หรือเป็นพวกแม่บ้านหรือเป็นแม่บ้านนะคะ ที่รับส่งลูกนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถอีโคคาร์ที่ขนาดกำลังพอเหมาะพอดีเลยนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ และสามารถหาที่จอดได้ง่ายด้วยนะคะคันนี้ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็กว้างขวางในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถนะคะ พับเบาะด้านหน้าไปได้นะคะ กรณีขนของเยอะนะคะ กรณีลูกค้าอยากหาอาชีพเสริมนะคะ ก็สามารถพับเบาะให้ราบไปได้นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทุกคันนะคะ ลูกค้า มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตแต้มสีนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ แผ่นเพจเป็นแผ่นเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องนี่แห้งสนิทจริงๆเลยนะคะ ดูให้ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ คานนะคะ เป็นคานเดินแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ น็อตนะคะ ไม่มีรอยขันเลยนะคะ น็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ บ่งบอกให้เห็นเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้หากท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาหนูนาโดยตรงได้ที่เบอร์ 091 นะคะ 761 4568 นะคะ หรือเข้ามาพบหนูนาและดูรถจริงได้ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ หรืออีกหนึ่งสาขานะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ วันนี้นะคะหนูนาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ หนูนาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ